มีความสามารถต้องซื้อชิ้นนี้ เสื้อกั๊กผ้าฝ้ายแท้หลายกระเป๋า ออกแบบมาเฉพาะสำหรับสุภาพบุรุษและผู้สูงอายุ ใส่สบายและเท่ มันทำจากผ้าฝ้ายจากซินเจียง 100% ทั้งตัว ระบายอากาศได้ดี อ่อนโยนต่อผิวไม่ระคายเคือง มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากกว่าผ้าทั่วไป 12 ช่องกระเป๋าป้องกันการขโมย มือถือกระเป๋าสตางค์กุญแจใส่ได้ทั้งหมด ออกไปข้างนอกไม่ต้องเอากระเป๋าไปด้วย ใส่เสื้อกั๊กตัวนี้ก็พอแล้ว ทนทานต่อการสึกหรอและสิ่งสกปรก ทนทานไม่ขาดง่าย เครื่องซักผ้าไม่เสียรูปทรง ใส่10 ปีก็ไม่ตกเทรนด์ ฉันซื้อมาบ้านพ่อกับสามีแย่งกันใส่ รีบซื้อมาแล้วลองดู นี่คือเสื้อกั๊กยุทธวิธีที่ออกแบบมาสำหรับคนแกร่ง ไม่ว่าจะเป็นการตกปลาหรือปีนเขา ยังไงก็ใส่ได้ทั้งเที่ยวและช้อปปิ้ง ภรรยาต่างก็ชมว่าหล่อ ออกแบบทั้งตัวด้วยกระเป๋าขนาดใหญ่10 ช่อง กระเป๋าเงินมือถือใส่ได้ทุกอย่าง ออกจากบ้านโดยไม่ต้องสะพายกระเป๋า ผ้าแห้งเร็วและระบายอากาศได้ดี ทนทานต่อการสึกหรอและคราบสกปรก ง่ายต่อการจัดการกับสถานการณ์กลางแจ้ง ทรงหลวมสบาย พี่ชายพุงเบียร์ใส่แล้วดูผอมเพรียวและดูเด็กมาก วันนี้โรงงานขายตรงสต็อกมีจำนวนจำกัด รีบซื้อเลย ผู้ชายที่มีความสามารถ ยิ่งชอบใส่ เสื้อกั๊กยุทธวิธีกลางแจ้งที่มีความคลาสสิก สง่างามและมีประสิทธิภาพ แข็งแกร่งและมีสไตล์ ใส่แล้วดูเท่มาก เป็นกระเป๋าป้องกันการโจรกรรมที่มีหลายฟังก์ชัน มือถือกุญแจและกระเป๋าสตางค์ใบใหญ่ใส่ได้ ออกไปข้างนอกไม่ต้องใช้กระเป๋าเป้ ใส่เสื้อกั๊กตัวนี้ก็พอแล้ว ภายในบรรจุด้วยฝ้ายซินเจียงคุณภาพสูง การเก็บความร้อนดีขึ้นอย่างมาก ปกป้องเอวและหลังไม่ให้เย็นเกินไป ไม่ว่าคุณจะสวมใส่เพื่อเดินทางกลางแจ้ง ตกปลาหรือปีนเขา ทุกคนหล่อและใช้งานได้ดีมาก วันนี้สินค้าจากโรงงานโดยตรงเหลือไม่มากแล้ว อย่าลังเลอีกต่อไป รีบสั่งซื้อเลย สาเหตุที่แท้จริงคืออะไร ทำให้ผู้ชายจำนวนมากแย่งกันซื้อเสื้อกั๊กตัวนี้ ซื้อให้สามีแล้วเพิ่งรู้ ใส่แล้วหล่อขนาดนี้เลย เขาออกแบบกระเป๋าอเนกประสงค์ขนาดใหญ่10 ใบ มือถือกระเป๋าสตางค์กุญแจสะดวกมาก ออกไปข้างนอกไม่ต้องใช้กระเป๋าเป้ ด้านในบรรจุด้วยฝ้ายซินเจียงคุณภาพสูง สบายและอบอุ่นไม่เทอะทะ ขนาดใหญ่ทรงหลวม ผีเจียวตุ หรือพุงนายพล สามารถปกปิดได้อย่างง่ายดาย ดูผอมและดูอ่อนเยาว์ วันนี้สินค้าจากโรงงานโดยตรงเหลือไม่มากแล้ว รีบสั่งซื้อเลย เสื้อกั๊กตัวนี้จะได้รับความนิยมอย่างมากในโลกออนไลน์ การออกแบบยุทธวิธีที่เป็นเอกลักษณ์ สวมใส่เพื่อแสดงถึงความเป็นชายได้อย่างง่ายดาย 10 ช่องกระเป๋าป้องกันการโจรกรรม ความจุขนาดใหญ่ ขนของใช้ส่วนตัวได้สะดวก ออกไปข้างนอกไม่ต้องใช้กระเป๋าแล้ว ผ้าแห้งเร็ว ทนทานระบายอากาศได้ดีไม่อับร้อน ไม่ว่าจะใส่ไปตกปลาหรือปีนเขา ทั้งการเดินทางและการถ่ายภาพก็เหมาะสมมาก ตอนนี้ขายตรงจากโรงงานห้ามพลาดเด็ดขาด